ของเธอนะ
ของเธอหนักแตก
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะ ของใคร
เฮ้ยเงินนี่หว่า
ของใครอ่ะไปประกาศ
ใครอ่ะ
เอาไปให้คุณครูประกาศหาเจ้าของไหม
ดีดี
ดีดีดีไป
เบียร์นายเจอเงินเหรอวะ
ถ้าเป็นเงินจริงนายจะทำยังไง
เราก็จะเอาไปให้คุณครูเพื่อประกาศตามหาเจ้าของนะสิ
ถ้าเป็นเราเราอยากไปซื้อของเล่นที่เราอยากได้
เฮ้ยเบียร์เสียงจริงดังแล้วเราไปทำเป็นกันเถอะ ไป
ไป
นักเรียนทั้งหมดยืนตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเชิญนั่งได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนวิชาสังคมศึกษาครูบิวขออนุญาตเช็คชื่อนักเรียนทุกคนก่อนนะคะ น้องพิมพ์ชนก
มาค่ะ
น้องกัญญารัตน์
มาค่ะ
น้องเพทาย
มาครับ
น้องศิรวิทย์
มาครับ
ไปไหนมา ทำไมมาสายจังเลย
ไปแปลงเกษตรมาครับ
เฮ้ย ทำไมเสื้อผ้าเปียกไปหมดเลยเนี่ย น้องไปแปลงผักมายังไง ทำไมมันเปื้อนไปทั้งตัวแบบนี้ เนี่ยกี่โมงแล้ว ที่หลังอย่ามาสายอีกนะคะ
ครับ
เฮ้อไป เข้าห้อง
แม่ครับสวัสดีครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอจ๊ะอ้าวทำไมเสื้อเลอะอย่างนี้ล่ะคะลูก ไปอาบน้ำไปเดี๋ยวได้มากินข้าวกันนะคะ ไปลูกไป กินเยอะๆนะคะลูก ทำไมทำหน้าแบบนี้ล่ะ แม่เห็นลูกทำหน้าแบบนี้ตั้งแต่เข้าบ้านแล้วนะคะ
แม่ทำไมเราไม่มีเงินเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
มีอะไรไปเจออะไรที่โรงเรียนมาไหนเล่าให้แม่ฟังดูสิ
วันนี้มีเพื่อนเอาของเล่นใหม่มาอวด แล้วบอกผมว่าแม่ขายผักไม่มีเงินมาซื้อของเล่นให้ผมหรอก แถมครูยังดุผมด้วยว่า เข้าเรียนสายแต่ผมไปดูผักตามที่ครูสั่งครับ
ดีแล้วจ้ะลูกที่ลูกไปดูแปลงผักลูกจะได้ฝึกเรื่องทำเวลาเอาไว้ แล้วการที่เพื่อนพูดว่าแม่เป็นแม่ค้าขายผัก การขายผักเป็นอาชีพที่สุจริตทำให้เรามีกินมีใช้ และเราก็ไม่ได้เบียดเบียนใคร ถือว่าเป็นการทำความดีอย่างหนึ่ง ลูกต้องทำความดีต่อไปนะครับ
ครับแม่ เฮ้ยพรุ่งนี้ต้องขาดโรงเรียนเพื่อไปขายผักแทนแม่ โกงจะจ้างเลย เอาผักเก่าใส่ลงไปเวลาขายจะได้มีเงินเยอะๆ เอาไปซื้อของเล่นใหม่ได้ยังไงล่ะ เอาเลยเอาเลย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี ไม่ได้นะเบียร์เธอจะโกงตาชั่งไม่ได้นะ เธอจะทุจริตไม่ได้เด็ดขาด แม่ก็สอนอยู่บ่อยๆ และที่โรงเรียนก็เพิ่งสอนเรื่องศีลห้า เธอเชื่อเรานะเบียร์ เออ เอาแบบนี้ดีกว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน
ถุงเท่าไหร่ลูก
ถุงละ20 บาทครับ
วันนี้แม่ไปไหนคะ มาขายคนเดียว
แม่ป่วยอยู่โรงพยาบาลครับ ครับ
พริกถุงเท่าไหร่คะ 20 บาทครับ 20 บาท ผักนี้นะคะถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละ20 บาทเหมือนกันครับ
เอาสองอย่างนะคะ
ครับ
40 บาทใช่ไหมลูก
ครับ ครับ
อันนี้เอาไหม
มีแล้วซื้อไว้แล้ว
เหรอ อันเนี้ย
ก็มีแล้วบอกว่ามีแล้วซื้อไว้แล้ว
ซื้อแล้ว โอเคงั้นไม่เอา เอาสองอย่างพอค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป เธอกระเป๋าตังค์เราไม่รู้อยู่ไหน
หาดูดีๆสิ วางไว้ที่ไหนถ้าไม่เจอก็ไปแจ้งความ
เนี่ยหาทั่วแล้วไม่มี เงินน่ะไม่มีหรอก แต่บัตรนี่สิหลายใบเลยอ่ะ
งั้นก็ไปแจ้งความกันเลย
อ้าว กระเป๋าตังค์ใคร กระเป๋าตังค์พี่คนนั้นหรือเปล่า
วันนี้ครูมีข่าวดีที่จะแจ้งกับพวกเรานะครับ เนื่องจากมีนักเรียนของเราเจอกระเป๋าและก็ส่งคืนเจ้าของ ทางเจ้าของเนี่ยก็จะ มอบเงินรางวัลแทนคำขอบคุณ และก็ทางโรงเรียนเนี่ยทำเกียรติบัตรเพื่อ ยกย่องในคุณงามความดีในครั้งนี้ เขาคนนั้นคือศิรวิทย์ชูมณีครับ
อ่ะเบียร์
มีอะไรเหรอ
พวกเรารวมเงินกันซื้อของให้เธอ
ทำไมล่ะ
เพราะเธอเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์
ขอบคุณนะ
ต่อไปนี้พวกเราจะไม่แกล้งเธออีกแล้วนะ พวกเราจะเป็นเพื่อนกัน
ตลอดไป